Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้จะเอานิยายอีกแล้วนะครับ <laughs> มารีวิวนะครับ ต้องบอกตั้งแต่ตอนต้นเลย ถ้าใครติดตาม Nopadol's Story มาตลอดเนี่ย จะรู้ว่าผมไม่ใช่สายการอ่านนิยายเลยนะครับ แต่ก็แปลกใจตัวเองนิดหน่อย เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยก็หยิบนิยายมาอ่าน ก็ต้องต้องให้เครดิต Readery นะครับ Readery เนี่ยเขาก็เป็นร้านหนังสือออนไลน์ที่ผมชอบซื้อนะนะโฆษณาให้ด้วยนะ ก็เขาเขาอ่านนิยายเยอะแล้วก็มันก็มีนิยายหลายเรื่องเลยนะผมก็เห็นจาก Facebook นะครับ ก็ก็ซื้อมาอ่านนะ คราวนี้เมื่อเมื่อเล่มที่แล้วจำได้ไหม Dear Evan Hansen นะผมผมได้รีวิวไปละนะครับ เล่มนี้เพิ่งอ่านจบเหมือนกันนะครับ ชื่อ The Midnight Library มหัศจรรย์ห้องสมุดเที่ยงคืนนะคือเนื่องจากนิยายมันไม่ได้เป็นหักมุมอะไรมากนะ ผมขออนุญาตเล่าคล้ายๆธีมเรื่องคร่าวๆนะ อย่างที่ผมบอกนะผมรีวิวนิยายไม่ค่อยเก่ง เพราะว่าก็กลัวจะไป spoil แต่ว่าอันนี้เขาเขียนไว้ท้ายท้ายเล่มเลยอะปกหลังอะนะครับเขาเขียนไว้ปกหลัง เพราะฉะนั้นเขาก็มันน่าจะ spoil ได้นะ คือเขาพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ อ๋อลืมบอกคนคนแต่งนิดเดียวนิดเดียวขอขออภัยฮะ คนแต่งคือคุณแมทแมทเฮกนะครับ ถ้ายังจำได้นะ ผมเคยรีวิวหนังสือที่แมทเฮกเป็นคนเขียนชื่อ The Reason to Stay Alive นะครับคุณแมทเฮกเนี่ยเขาเป็นคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะ ชีวิตจริงเขาเลยนะครับ แล้วเขาก็ผ่านมาได้นะเขาก็มาเล่าเคล็ดลับหรือว่าวิธีการที่เขาผ่านโรคซึมเศร้ามาได้ หนังสือเล่มนี้มันเป็นธีมธีมอันนั้นเลยแหละอ่ะผมกลับมาที่เนื้อเรื่องที่เขาเขียนไว้ในปกหลังนะครับหนังหนังสือเล่มนี้เขาพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งชื่อนอร่าซีดนะครับ เป็นผู้หญิงวัย สามสิบห้า ปีนะครับ เขาก็ไปเจอแบบอุปสรรคในชีวิตอะเยอะแยะมากมายเลย ผิดหวังความรัก ผิดหวังเรื่องครอบครัวเรื่องพ่อเรื่องพี่ชาย โดนไล่ออกจากงานโดนอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย สุดท้ายเนี่ยในในนิยายเล่มนี้เนี่ยนอร่าซีดเขาก็เลยตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง เพราะว่าเขาก็ก็ก็เศร้าอะนะครับ คราวนี้พอเขาจบชีวิตปุ๊บเนี่ยตัวเขาเนี่ยก็ไปยังสถานที่แห่งหนึ่งที่มันเป็นคล้ายๆเป็นห้องสมุดนะแล้วเขาก็ไปเจอกับมิสซิสเอ็มนะครับซึ่งเป็นบรรณารักษ์ห้องสมุดมิสซิสเอ็มเนี่ยคือคนที่สนิทกับนอร่าตอนที่นอร่าเด็กๆนะอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยสมัยเรียนมัธยมเนี่ยนอร่าชอบไปเล่นหมากรุกกับมิสซิสเอ็มนะครับก็พอไปเจอคือคือหมายถึงว่าหลังจากเขากินยา จบชีวิตตัวเองเนี่ยนะ เขาก็ไปเจอห้องสมุดแปลกๆอันนึงเนี่ยแล้วก็ไปเจอมิสซิสเอ็มเนี่ย ประเด็นที่น่าสนใจของหนังสือเล่มนี้คือ มิสซิสเอ็มเขาก็บอกว่าในในห้องสมุดเนี้ยมันมันมันเกิดขึ้นเพราะนอร่าเนี่ยหนังสือแต่ละเล่มเนี่ยมันคือชีวิตทางเลือกของนอร่า คำคำว่าชีวิตทางเลือกเนี่ยมันคืออะไรมันคือลักษณะที่ว่า เขาอ่ะผมยกตัวอย่างนะนอร่าเขาคิดว่าถ้าตอนนั้นเนี่ยเขายังว่ายน้ำอยู่เนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าชีวิตเขาจะเป็นยังไงคือชีวิต จริงๆตอนนี้นอร่าไม่ได้ว่ายน้ำนะนอร่าแบบแบบไปทำงานร้านสะดวกซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นชีวิตที่นอร่ารู้สึกแย่มากอะ่ะไม่ประสบความสำเร็จแต่คิดว่าเออถ้าว่ายน้ำเป็นยังไง เออในห้องสมุดอันเนี้ย Midnight Library เนี่ย นอร่าเนี่ยสามารถที่จะไปใช้ชีวิตนั้นได้เลยพอ พอไปเปิดหนังสือเรื่องเกี่ยวข้องกับถ้าเกิดนอร่าว่ายน้ำจะเป็นยังไงเนี่ยนอร่าก็จะกลายเป็นเป็นนอร่าใน ในเวอร์ชั่นของนักว่ายน้ำอ่ะ เขาก็จะเข้าไปเป็นไปไปอยู่ในชีวิตนั้นเลยถ้าเขาชอบชีวิตนั้นเขาก็สามารถจะอยู่ในชีวิตนั้นได้ตลอดไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ชอบในชีวิตนั้นเขารู้สึกแย่รู้สึกเซ็งในชีวิตนั้นเนี่ย นอร่าก็จะกลับมาที่ห้องสมุดนี้แล้วก็ไปใช้ชีวิตได้เรื่อยๆกับหนังสือเล่มอื่นๆว่าถ้าฉันยังเล่นดนตรีอยู่ฉันจะเป็นยังไงถ้าฉันเอ่อ เล่นกีฬาฉันจะเป็นยังไงถ้าฉันนู่นนี่นั่นน่ะ เต็มไปหมดเลยจะเลือกใช้ชีวิตได้เป็นเป็นร้อยเป็นพันชีวิตนะจนกว่าจะเจอชีวิตที่ตัวเองชอบ ธีมหนังสือเป็นแบบนี้ทั้งทั้งธีมผมไม่พูดถึงตอนจบแล้วกันแต่ผมคิดว่าถ้าคนอ่านนิยายมาเยอะๆน่าจะพอเดาๆได้แหละ คราวนี้สิ่งที่ผมอยากที่จะเอ่อ เรียกว่าอะไรนะสรุปเป็นข้อคิดจากการอ่านหนังสือเล่มนี้ของผมเนี่ย มีทั้งหมดห้าประเด็นนะห้าข้อนะครับ ข้อแรกเนี่ย คือในชีวิตจริงเนี่ยเราย้อนเวลากลับไปไม่ได้ครับ คือคำว่า what if เนี่ย ถ้าเราอย่างนั้นถ้าเราอย่างนี้เนี่ยจริงๆมาคิดในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเผอิญมัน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 ย้อนได้จริงๆนะก็คือเขาก็อย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังครับว่าเออถ้าตอนนั้นเนี่ยฉันยังว่ายน้ำอยู่ชีวิตฉันจะเป็นยังไงมันก็ย้อนกลับไปใช้ชีวิตแบบนั้นได้นะแต่ว่าถ้าเป็นเอาความเป็นจริง เราไม่สามารถย้อนแบบนั้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับผมผมคิดว่ามันเปลืองเวลาหรือว่าเสียเวลาที่จะมานั่งย้อนใคร่ครวญแบบจะเรียกว่าคร่ำครวญนะว่าโอ้ยถ้าตอนเด็กๆฉันจุดๆๆถ้าตอนเลือกมหาลัยฉันไปเลือกคณะไหนคณะไหนจุดๆๆหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันย้อนไม่ได้ฮะมันผ่านไปแล้วมันผ่านไปเลยสิ่งที่เราทำได้คือเราเอามาเป็นบทเรียนสำหรับชีวิตเรานะครับไม่งั้นน่ะเราจะวนเวียนครับ เพราะว่าวนเวียนแบบนี้ก็วนเวียนไม่มีประโยชน์ใช่ปะถ้าตอนนั้นผมไม่เรียนวิศวะจะเกิดอะไรขึ้นถ้าตอนนั้นเราไม่เลิกกับแฟนคนนี้เราจะเกิดอะไรขึ้นโน่นนี่นั่นแล้วบางทีก็มานั่งเสียอกเสียใจนะก็ จำไว้ครับเราย้อนเวลาในอดีตไม่ได้ แต่ว่าเราสามารถเอาบทเรียนที่เราเจอในอดีตเนี่ยเอามาวิเคราะห์เอามาทำให้ชีวิตปัจจุบันและอนาคตดีขึ้นได้นะครับ ข้อที่สองที่ผมผมชอบหนังสือเล่มนี้ คือหนังสือเล่มนี้เนี่ยนอร่าเนี่ยเขาเขาไปอยู่ในห้องสมุดเที่ยงคืนเนี่ยนะเขาก็สามารถย้อนเวลาในอดีตกลับไป คือไม่ใช่เวลาในอดีตเขาเรียกว่าจักรวาลคู่ขนานนึกออกไหมคือถ้าเกิดตอนนั้นเขาเป็นนักกีฬาเขาจะเป็นอย่างนี้ ถ้าตอนนั้นเขาเล่นดนตรีเขาจะเป็นอย่างนี้ ถ้าตอนนั้นเขาแต่งงานกับผู้ชายคนนี้เขาจะเป็นอย่างนี้ ทุกชีวิตเลยฮะไม่มีชีวิตไหน perfect เลย แล้วผมก็เชื่อว่าความเป็นจริงมันก็เป็นแบบนั้นนะ อย่างชีวิตชีวิตของอ่าผมผมเล่าสักหนึ่งชีวิตก็แล้วกันนะในในเรื่องมันยาวเนี่ย คือนอร่าเนี่ยเขาเขา เหมือนกับมีแฟนคนหนึ่งอะแล้วแฟนคนนี้เขาก็รักนอร่านะ แล้วเขาก็บอกว่าแต่งงานกันเถอะ แล้วประมาณว่าจะไปเปิดผับในชนบท แล้วจะมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข ในชีวิตจริงของนอร่าเนี่ยนอร่าปฏิเสธนะนอร่าไม่ชอบ นอร่ากลัว แบบแบบไม่อยากตัดสินใจแล้วก็เลยตัดสินใจไม่ไม่ไม่แต่งงานกับผู้ชายคนนี้ สอง วันก่อนที่จะถึงงานแต่งงาน ซึ่งนอร่าก็เสียใจมาตลอดว่าก็เขาก็เลิกกับผู้ชายคนนี้ไปแล้วนะ แต่ก็เสียใจมาตลอดว่าถ้าตอนนั้นเนี่ยฉันแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ฉันคงมีความสุขแล้วป่านนี้ก็มีร้านอาหารอยู่ที่ต่างจังหวัดใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอะไรเงี้ย พอนอร่า จบชีวิตตัวเองใช่ไหมแล้วไปอยู่ในห้องสมุด เที่ยงคืนอันเนี้ย นอร่าก็เลยสนใจที่จะย้อนเวลากลับไป ว่าถ้าตอนนั้นถ้าตอนนั้นนอร่าเนี่ยเลือกที่จะแต่งงานกับผู้ชายคนนี้เนี่ยนอร่าจะมีชีวิตยังไง พอนอร่าเข้าไปอยู่ในชีวิตนั้น นอร่าพบว่าประมาณว่าผู้ชายคนนี้ก็สุดท้ายก็นอกใจนอร่าเนาะไปมีผู้หญิงคนอื่น แล้วก็ร้านอาหารที่เปิดมันก็ เจ๊งไปไม่รอด ทะเลาะกันทุกวันนู่นนี่นั่น มันเหมือนทำให้ regret หรือความเสียใจในข้อนี้ของนอร่าหายไป แต่ก่อนนอร่าจะติดใจอยู่ตลอดเวลาว่า ถ้าตอนนั้นฉันแต่งงานคนนี้ป่านนี้ฉันคงมีความสุขไปแล้ว ฉันจะไม่มีชีวิตเฮงซวยแบบปัจจุบันนี่หรอก แต่เผอิญนอร่าในในนิยายเรื่องนี้มีโอกาสย้อน แล้วก็ไปตัดสินใจใหม่ได้ว่า อาจจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขา แต่คือคือเวลาเขาย้อนเขาไม่ได้ย้อนไปตอนจะแต่งงานนะเขาย้อนมา จนถึงอายุปัจจุบันเนี่ยอายุปัจจุบันของนอร่าคือ สามสิบห้า คือแต่งงานมาสักสักพักแล้วอะ ก็พบว่าเออจริง ๆ มันไม่ได้ perfect นะ จริง ๆ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะ เพราะนั้นผมผมก็เชื่อว่าทุกชีวิตในทุกเวอร์ชันน่ะ ใครที่แบบโอ๊ยรู้รู้งี้ตอนนั้น ฉันไม่น่าพูดแบบนี้เลยเลยต้องเลิกกับแฟนเลย แล้วก็เลยทำให้เราเศร้า เราคงมีชีวิตที่ดีมันอาจจะไม่ดีก็ได้นะ จริงๆการเลิกกับแฟนอาจจะเป็นชีวิตในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าก็ได้ การที่อยู่กับแฟนคนนั้นต่อเดี๋ยวต่อไปอาจจะแบบมีความทุกข์มากขึ้นเรื่อยๆก็ได้ คือถ้าเกิดคิดแบบนี้แล้วเราสบายใจขึ้นเนี่ยจริงๆคิดแบบนี้ก็ได้นะ เพราะว่าสุดท้ายไม่มีใครพิสูจน์ได้หรอกครับว่าเวอร์ชั่นที่เราตัดสินใจไปแล้วอะ ถ้าเราตัดสินใจอีกแบบนึงอะ มันจะเป็นยังไง หรือคนที่บอกว่ารู้งี้ตอนเด็กเรียนสถาปนิกดีกว่า ฉันชอบสถาปนิกมาตลอดจะไม่น่าเป็นนักบัญชีเลย ถ้าตอนนั้นเนี่ยเราย้อนกลับไป ถ้ามันย้อนกลับไปได้มันก็ทดลองแบบนอร่าได้ก็ดีครับ แต่ว่าเราทำแบบนอร่าไม่ได้ใช่ไหม จริงๆเราเป็นสถาปนิกป่านนี้เราจะตกงาน ป่านนี้เราอาจจะเกลียดการวาดรูป ป่านนี้อาจจะจุดๆๆๆเต็มไปหมด ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เวอร์ชันที่ดี ผมผมผมอย่างที่ผมบอกว่า ในเมื่อมันย้อนไม่ได้อย่างข้อที่หนึ่งอ่ะ ก็ไม่มันปล่อยการที่มานั่งคิดว่าเวอร์ชันที่เราไม่เลือกจะเป็นเวอร์ชันที่ดีกว่าเนาะ แล้วในนิยายเรื่องนี้อ่านไปเรื่อยๆจะพบว่าไม่มีเวอร์ชันไหนเลยที่ perfect นะ ข้อที่สามต่อยอดเลยครับ จริงๆแล้วเนี่ย ชีวิตที่เราคิด คิดแหละ เออคิดว่ามันมันมันดีที่สุดในเวอร์ชันนั้นๆน่ะแต่ถ้ามันไม่ได้ชีวิตที่เราสร้างมันขึ้นมาเองอ่ะมันก็ไม่มีความสุขนะ อันนี้เดี๋ยวคนจะงงฮะขออ้างอิงนิยายนิดหนึ่งแล้วกันนะครับอาจจะ spoil เล็กน้อยนะ คือมันมีเวอร์ชั่นของชีวิตที่นอร่าชอบมากคือนอร่าเนี่ยเขาทดลองใช้ชีวิตมาแบบเต็มไปหมดเลยนะในชีวิตเขาเนี่ยแต่มันมีชีวิตหนึ่งที่แบบว่าเออสามีก็ดีนะเป็นคนมีงานมีการรักนอร่าแล้วนอร่าก็มีลูกสาวมีแบบ perfect อะคือคือไม่มันมันก็คงไม่มีชีวิตที่ perfect หรอกแต่ว่ามันเป็นชีวิตที่ดีทีเดียวอะ ซึ่งจำได้ไหมที่ผมเล่าให้ฟังว่าห้องสมุดเที่ยงคืนเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดชีวิตไหนดีเนี่ยคุณอยู่ต่อไปได้เรื่อยๆเลยนะ แต่นอร่ากลับรู้สึกไม่เติมเต็มเหตุผลเพราะอะไรปะเพราะไม่ใช่ชีวิตที่นอร่าสร้างขึ้นมาไงนอร่าเนี่ยเหมือนกับอยู่ดีๆก็กระโดดไปเป็นเวอร์ชั่นคนอายุสามสิบห้าในชีวิตนั้นทันทีอ่ะ เขาเขานอร่าพูดบอกว่าฉันเหมือนมาขโมยชีวิตคนอื่นน่ะ คือข้อนี้ในในชีวิตจริงคงเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะย้อนเวลากลับไปไม่ใช่ย้อนเวลาไปอยู่ในเวอร์ชั่นของของที่ดีที่สุดอ่ะแต่ในในนิยายเนี่ยมันมันมันสะท้อนออกมาให้เห็นว่าจริงๆชีวิตที่ดีมันต้องสร้างขึ้นมาเองอ่ะ มันไม่ใช่แบบอยู่ดีๆลองนึกภาพนะตัดภาพไปปุ๊บฉันรวยฉันมีบริวารอะไรเงี้ยคนคนหลายคนอาจจะคิดว่าเออนั่นน่ะมันเป็นชีวิตในฝันนะแต่ผมว่าลึกๆนะเราคงรู้สึกปลอมอ่ะ ใช้คำว่ารู้สึกปลอมคือแบบ มันไม่ได้เป็นชีวิตที่เราสร้างมันขึ้นมา มันมันไปอยู่ชีวิตใครก็ไม่รู้อ่ะมันคงกระอักกระอ่วนอ่ะ จะใช้คำว่ามันไม่ comfortable อ่ะมันไม่รู้สึกสบายใจอ่ะเพราะว่ามันมันชีวิตใครก็ไม่รู้อ่ะ ซึ่งจริงๆมันก็คือชีวิตใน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 นิยายคือชีวิตนอร่านั่นแหละแต่ในนอร่าอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ข้อที่สี่ครับ ข้อนี้ชอบมาก จริงๆมันเป็นท้ายเล่มเลยนะ เป็นข้อคิดท้ายเล่มเลยเขาบอกว่าเราสามารถเขียนชีวิตเราขึ้นมาใหม่ คือมันมีหนังสือทุกทุกหนังสือทุกเล่มเนี่ยมันจะมีเวอร์ชั่นว่าเป็นนักกีฬาเป็นยังไง เป็นนักร้องเป็นยังไง เป็นเอ่อ ถ้าไปออสเตรเลียเป็นยังไง คือคือมันจะมีเวอร์ชั่นของชีวิตที่มันมันมันถูกเขียนมาแล้ว แต่มันมีเล่มเล่มสุดท้ายมันคือเล่มเปล่าๆเลย เล่มเปล่าๆมันแปลว่าอะไรรู้ป่ะ มันคือเรากำลังจะเขียนชีวิตเราขึ้นมา ผมชอบมุมนี้มากเลยอะ คือจริงๆนะ moment นี้ที่ท่านฟังพอดแคสต์ผมนะเราทุกคนนะเรากำลังเขียนชีวิตของเราอยู่ในทุกวันเนี่ย ทุกวันที่เราทำกิจกรรม ทุกวันที่ผมมาอัดพอดแคสต์ ทุกวันที่ท่านฟังพอดแคสต์ผม ทุกวันที่ท่านท่านเล่น Facebook ที่ท่านประชุมออนไลน์ผ่านซูม นี่คือการเขียนบทหนึ่งหน้าหนึ่งของชีวิต อย่างท่านฟังผมวันนี้วันที่ เก้า สิงหาถ้าท่านฟังตรงวันนะ มันก็คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งบทของชีวิตเราว่า เก้า สิงหามันเกิดอะไรขึ้นใช่ปะ แปลว่าอะไรปะแปลว่าตอนนี้เรากำหนดชีวิตเราได้ระดับหนึ่งเลยแหละ เพราะเราเป็นคนทำเอง เราเป็นคนเขียนเอง ใครจะไปรู้ครับว่าไอ้ผมยกตัวอย่างนะการฟังพอดแคสต์ episode นี้ท่านอาจจะไปต่อยอด ไปได้คิดอะไรบางอย่าง ไปได้คิดอะไรบางมุม แล้วมันก็ทำให้ชีวิตท่านประสบความสำเร็จ ท่านอาจจะปลดล็อกอะไรบางเรื่อง ที่ท่านรู้สึกเศร้ารู้สึกแย่มาตลอด แล้วท่านก็บอกว่าโอ้ get ละ เฮ้ย อันนี้มันใช่ เหมือนกับผมอะการที่ผมได้พูด สี่ห้า ข้อเนี้ยมันก็อาจจะทำให้ผมได้เรียนรู้ ทำให้ผมได้ถ่ายทอด ทำให้ผมได้แชร์ ชีวิตผมอาจจะผกผันแบบโอ้โหแบบโอ้โหคนต้องมาฟัง Nopadol's Story ไว้คนฟังเยอะแยะอะไรเงี้ย ผมก็ไม่รู้ครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังเขียนชีวิตของผมอยู่เช่นเดียวกันนะ ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนที่อยากที่จะ สร้างชีวิตของตัวเองในเวอร์ชั่นของตัวเองขึ้นมานะครับ แล้วข้อสุดท้ายฮะข้อที่ห้าที่ผมได้จากการ อ่านนิยายเล่มนี้นะครับ คือผมพบว่าการมีชีวิตอยู่ดีที่สุดแล้ว คือคือชีวิตมันมีคุณค่ามากๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครรู้สึก เศร้ารู้สึกแย่ ผมว่ามันมันมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์แหละ คือคือความเศร้ามันเป็นหนึ่งในอารมณ์มันเหมือนความโกรธ มันเหมือนความ ความ ตลก ความสุข มันมันคือหนึ่งเวอร์ชั่นของเราอะแต่ว่าเพียงแต่ว่าไอ้เวอร์ชั่นของความเศร้าเนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดูทะมึน ดูไม่มีทางออก คืองี้เวลาเราเรา เรามีอารมณ์เวอร์ชันอื่นๆ เราจะไม่ค่อยคิดแบบเนี้ยว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ตลอดไปอะ เวลาเราหัวเราะเราไม่คิดว่าเราจะหัวเราะตลอดไปใช่ปะ เวลาเรา เอ่อเราโกรธเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะโกรธแบบนี้ตลอดไปใช่ปะแต่เวลาเราเศร้าอ่ะเราชอบคิดว่าเราจะเศร้าแบบนี้ตลอดไป ซึ่งมันเป็นมันเป็น part ของความเศร้านะสำหรับผมนะผมก็ไม่ได้เป็นนักจิตวิทยาอะไรอะแต่ว่า ให้กำลังใจว่ามันเหมือนอารมณ์อื่นครับเดี๋ยวมันจะต้องผ่านไปครับ มัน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 จะไม่ได้อยู่ตรงนี้นานนะครับ นั้นการมีชีวิตอยู่เนี่ยมันจะต้องเจอทั้งสุขทั้งทุกข์มันต้องเจอทั้งขึ้นลงแบบนี้แหละครับนั้นการมีชีวิตอยู่เนี่ยมันมันมันเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้วผมไม่ได้โลกสวยนะผมพูดจริงๆผมรู้ครับว่าชีวิตแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เข้าใจครับคือบางคนก็เกิดมาก็ชีวิตเขาก็อาจจะไม่ได้พร้อมชีวิตเขาก็มีภาระอย่างอย่างช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยผมเชื่อว่าเลยทุกคนเนี่ยเราเจอมีคนบอกว่าเราไม่ได้อยู่เรือลำเดียวกันเราอยู่ในทะเลเดียวกัน คือทะเลมันกำลังปั่นป่วนแต่บางคนอยู่บนเรือยอชต์เรือยอชต์ก็สบายหน่อย เขาไม่ได้รับแรงกระแทกมากนัก บางคนเนี่ยเกาะขอนไม้อยู่อันนี้เขาโดนเต็มๆนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นคนอยู่บนเรือยอชต์คนเกาะขอนไม้หรืออะไรก็ตามเนี่ยผมว่าเรามีชีวิตเหมือนกัน หมายถึงว่าเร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 า alive อะเรามีชีวิตนะครับเพราะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ อยากให้มันผ่านไอ้ช่วงเวลาแบบนี้ไปได้นะครับช่วงเวลาที่มันดูแย่แล้วก็ใครที่รู้สึกแย่รู้สึก ไม่ดี ผมผมไม่ได้เป็นนักจิตวิทยาผมอาจจะพูดอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเป็นการแนะนำที่มันอาจจะไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่เข้าอะไรนะไม่ถูกต้องตามหลักจิตวิทยาต่างๆแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยข้อหนึ่งที่ผมมักจะทำเสมอนะเวลาผม ผมรู้สึก ดาวนะ คือผมจะหาหนังสือในเรื่องนั้นมาอ่านนะครับจริงๆผมเคยจัดพอดแคสต์ไว้หนึ่งตอนที่เป็นเรื่องทั่วๆไปเช่นการเลี้ยงสัตว์การนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยการทำเพื่อคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้าผมแนะนำในเวอร์ชันนี้เนี่ยผมว่าหนังสือ อย่างหนังสือ Midnight Library เนี่ยเล่มนี้ที่ผมกำลังรีวิวอยู่นะคือ อ่านแล้วมันก็ได้ได้ข้อคิด แล้วแล้วบอกได้เลยนะว่าอ่านนิยายเนี่ยรีวิวยากจริง ผม ที่บอกว่ายากนี่ยากเฉพาะผมนะผมไม่ได้บอกว่าสำหรับทุกคนจะยากนะคนที่ก็อ่านนิยายผมว่าเขาเขาอาจจะรีวิวได้เก่งคุณคุณโจ้คุณเนสเนี่ยเก่งมากนะผมผมฟัง Readily Podcast เนี่ยผมชอบเลยนะ บางทีซื้อตามนั่นแหละนะแต่เผอิญผมก็อย่างที่บอกไม่ได้เป็นสายนิยายเริ่มมาอ่านทีๆช่วงนี้แหละครับช่วงนี้นะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีนิยายอะไรเหลืออยู่นะ เอ่อ สรุปนะอีกครั้งหนึ่งเร็วๆห้าข้อที่ผมได้จากการอ่านนิยายเล่มนี้นะ คือหนึ่งเราย้อนเวลากลับไปไม่ได้ครับมันไม่เหมือนในเรื่องนี้นะครับสองมันไม่มีชีวิตเวอร์ชันไหนที่มัน perfect หรอกนะครับสามชีวิตที่ดีเนี่ยแต่เราไม่ได้สร้างมันขึ้นมาเองเนี่ยมันมันเราจะไม่ได้เติมเต็มแล้วไม่รู้สึก fulfill อะนะครับสี่เราสามารถเขียนชีวิตเราขึ้นมาใหม่ได้นะครับและห้านะ การมีชีวิตอยู่ดีที่สุดแล้วนะครับ ก็ทิ้งท้ายไปแค่นี้นะครับผมอ่าน นิยายแต่จะรีวิวเป็นข้อคิดก็แล้วกันนะเอาเป็นเวอร์ชั่นของผมก็แล้วกันประมาณนี้นะครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.